ขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่อัคคารวะเจดีย์เมืองอาลวี ทรงปรารภกุฏิการสิกขาบทที่ภิกษุชาวเมืองอาลวี พากันสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอแบบไม่มีขีดจำกัด เป็นเหตุให้ชาวเมืองอาลวีเดือดร้อน เมื่อเห็นพระภิกษุที่ไหนก็พากันหลบหนีหน้าไปหมด พระองค์จึงตรัสติเตียนภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขออย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้พวกนาคในพิภพก็ไม่ชอบใจ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลมั่งคั่งมากตระกูลหนึ่ง ท่านมีน้องชายคนหนึ่งรักกันมาก ต่อมาเมื่อมารดาบิดาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว พราหมณ์สองพี่น้องก็พากันสละสมบัติบริจาคทานออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญพรตอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคา ฤาษีพี่ชายอยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำ ส่วนฤาษีน้องชายอยู่ทางทิศใต้ของแม่น้ำ ต่อมาวันหนึ่งพญานาคมณิกัตถะ ได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มออกเที่ยวเล่นไปตามฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อผ่านไปถึงอาสมของฤาษีผู้น้องจึงแวะเข้าไปสนทนาเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยชอบพอกันกับฤาษีผู้เป็นน้อง จึงมาเยี่ยมเยียนทุกวันมิได้เว้น เมื่อสนทนาเสร็จก่อนจะกลับก็จะคืนร่างเป็นพญานาคเอาขนดหางตวัดรัดรอบฤาษี แผ่พังพานไว้เหนือหัวด้วยความสิเนหาในฤาษีนั้น นอนพักอยู่หน่อยนึงแล้วก็ค่อยคลายร่างออกไหว้ฤาษี แล้วจึงกลับนาคพิภพ จะเป็นเช่นนี้ประจำทุกวัน ฤาษีนั้นทุกครั้งที่ถูกรัดตัวเกิดความกลัวจึงกินไม่ได้นอนไม่หลับจนร่างกายซูบซีดผายผอมลงทุกวัน วันหนึ่งท่านได้แวะไปหาฤาษีพี่ชาย เล่าเรื่องให้ฟังแล้วปรับทุกข์กับพี่ชายว่า ผมไม่อยากให้พญานาคมาหาผมเลย พี่ช่วยผมหน่อยสิ พี่ชายถามว่าพญานาคเวลามามีเครื่องประดับอะไรไหมล่ะ ประดับแก้วมณีมาครับพี่ ท่านตอบพี่ชาย ฤาษีพี่ชายจึงแนะนำว่าเมื่อพญานาคมาถึงอาสมของท่าน ยังไม่ทันได้ไหว้ ท่านก็ขอแก้วมณีของมันเลยมันก็จะหนีไป วันที่สองพอมันมาถึงประตูอาสมเท่านั้นท่านก็เอ่ยปากขอแก้วมณีของมันอีก พอถึงวันที่สามท่านไปยืนดักรอที่ฝั่งแม่น้ำ พอมันโผล่หัวขึ้นจากฝั่งแม่น้ำเท่านั้นท่านก็เอ่ยปากขอแก้วมณีอีกทีนี้แหละมันก็จะไม่มารบกวนท่านอีกเลย ฤาษีผู้น้องได้ทำตามนั้นในวันที่สามพญานาคขณะยืนอยู่ในน้ำเมื่อถูกฤาษีขอแก้วมณีอีกจึงพูดว่า ท่านฤาษี ข้าวและน้ำอันไพบูลย์ยิ่งที่มีแก่ข้าพเจ้าก็เพราะแก้วมณีดวงนี้ ข้าพเจ้าจะให้แก้วมณีแก่ท่านได้อย่างไร ยิ่งตอนนี้ ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้น แต่ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจักไม่มาอาสมของท่านอีกแล้วละ เมื่อท่านขอแก้วมณีดวงนี้ทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวเหมือนชายหนุ่มถือดาบอันคมกริบ กล่าวจบแล้วก็ดำน้ำลงไปนาคพิภพ ฝ่ายฤาษีเมื่อพญานาคไปแล้วไม่มาหาอีกกลับคิดถึงเกิดความเศร้าเสียใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จึงยิ่งซูบผอมลงไปมากกว่าเดิมอีก หลายวันต่อมาฤาษีพี่ชายอยากจะทราบเรื่องจึงแวะมาที่อาสมน้องชาย เมื่อเห็นน้องชายยิ่งตกใจจึงถามถึงสาเหตุฤาษีน้องชายจึงตอบเป็นคาถาว่า บุคคลไม่ควรขอสิ่งที่รู้ว่าเป็นที่รักของเขาอันหนึ่งเพราะขอเกินไปย่อมเป็นที่เกลียดชัง นาคราชถูกฤาษีขอแก้วมณี จึงไม่หวนกลับมาให้ฤาษีเห็นอีกเลย ฤาษีพี่ชายได้ปลอบน้องชายให้หายเศร้าเสียใจ แล้วจึงกลับอาสมของตน ฤาษีสองพี่น้องบำเพ็ญฌานสมาบัติได้ไปเกิดในพรหมโลกในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โดยธรรมชาติของคนและสัตว์ไม่ชอบการขอ ควรขอเท่าที่จำเป็น และขอในสิ่งที่เขาสามารถให้ได้เท่านั้น ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอการฟังธรรมะทุกครั้งจงเป็นพลวปัจจัย จงเป็นอัธยาศัย จงเป็นนิสัย ติดตามไปจนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ทุกท่านทุกคน เทอญ ขอเจริญพร